ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาเจอกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ igamestadium@gmail.com ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ขอลองอีกครั้งแมนยูจ้องกระชากแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับประโคมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกลับไปล่าตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกทีมชาติอังกฤษอีกรอบในซีซั่นนี้หลังประสบโอกาสเหมาะเนื่องจากสถานการณ์ในทีมบาเยิร์นมิวนิกเข้าขั้นโอลหมาดจนทำให้เชื่อกันว่าอดีตสตาร์ทีมสเปอร์อาจยินดีย้ายกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิด สื่อเจ้าดังกล่าวนะครับรายงานเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระหายยื่นข้อเสนอทาบทามแฮร์รี่เคนอีกรอบหลังผิดหวังในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยอดีตกองหน้าไก่เดือยทองนะครับเลือกย้ายไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาเยอรมันเพราะว่าต้องการที่จะได้แชมป์ติดมือก่อนถึงเวลาต้องแขวนสตั๊ด อย่างไรก็ดีนะครับแม้ว่าแฮร์รี่เคนจะเริ่มต้นได้ดีกับเสือใต้ได้อย่างสวยหรูด้วยการยิงประตูเป็นว่าเล่นแต่ว่าล่าสุดนะครับเจ้าตัวเริ่มแผงฤทธิ์ไม่ออกประกอบกับต้นสังกัดตอนนี้มีผลงานตกต่ำอย่างน่าตกใจจนทำให้ผีแดงเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสโน้มน้าวดาวยิงอังกฤษอีกรอบโดยเซอร์จิมมี่แรดคลิฟผู้ถือหุ้นของสโมสรพร้อมอนุมัติดีลนี้อย่างเต็มที่ด้วยนอกจากแฮร์รี่เคนแล้วนะครับเศรษฐีดังพร้อมทุ่มเงิน250ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 11,250 ล้านบาทให้ทีมซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์อีกหลายรายทั้งเฟรงกี้เดยองกองกลางทีมบาร์เซโลนาที่เป็นข่าวกับเอริกเทนฮากอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมาคัสเอ็ดเวิร์ดตัวรุกชาวอังกฤษของทีมสปอร์ติ้งลิสบอน ไมเคิลโอลิเซ่ปีกทีมคริสตัลพาเลซ ไม่ต้องไปไหนมาดริดเสนอบทบาทใหม่ให้ลูก้าโมดริช เรอัลมาดริดนะครับจ่าฝูงลาลิก้าตกเป็นข่าวเสนอตำแหน่งใหม่ให้กับลูก้าโมดริชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียแล้วหากเจ้าตัวคิดตัดสินใจ retire หลังจบซีซั่นนี้ ลูก้าโมดริชนะครับพ่อค้าแข้งวัย 38 ปีค้าแข้งกับเรอัลมาดริดมาเกินกว่า 10 ปีแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาจากสเปอร์ในปี 2012 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,575 ล้านบาทและได้รับการคาดหมายว่าอาจจะแขวนสตั๊ดในซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลูก้าโมดริชบอกปัดข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียและต่อสัญญากับราชันชุดขาวอีก1ปี โดยซีซั่นนี้เขาได้ลงเล่นในเกมลีกกระทิงดุไปแล้ว 20 นัด ต่ออนาคตของเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2018 ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ The Atlantic เผยว่าเรอัลมาดริดเสนองานโค้ชของสโมสรให้กับดาวเตะโครเอเชีย หากเจ้าตัวคิดแขวนสตั๊ดในซัมเมอร์นี้ สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่านะครับราชันชุดขาวเสนองานชิ้นดังกล่าวให้ลูก้าโมดริชพิจารณาตั้งแต่ 2 เดือนก่อนแล้ว แต่เจ้าตัวบอกปัดเนื่องจากยังกระหายค้าแข้งต่อ แต่ก็ยังไม่ถึงกับปฏิเสธแบบเด็ดขาด เนื่องจากต้องการทุ่มสมาธิให้กับศึกยูโรปี 2024 ในช่วงซัมเมอร์ซะก่อน ด้านคาร์โล แอนเชลอตตินะครับกุนซือชาวอิตาเลียน เคยเปรยถึงเส้นทางใหม่ของลูก้าโมดริชช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาว่า อย่างที่ผมเคยบอกลูก้าคือตำนานฟุตบอลของเรอัลมาดริดการตัดสินใจในซีซั่นหน้าขึ้นอยู่กับเขา ทำงานยาก บาร์เซโลนาโดนสั่งหั่นเพดานค่าเหนื่อยอีก มาก้านะครับสื่อของสเปนระบุ บาร์เซโลนาโดนทางลีกสั่งลดเพดานค่าเหนื่อยสำหรับซีซั่นหน้าเหลือ 175 ล้านปอนด์ทั้งที่ฤดูกาลนี้ก็เคยโดนหั่นขีดจำกัดการใช้เงินในส่วนนั้นไปแล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันของศึกลาลิก้าสเปนนะครับกำหนดว่าบาร์เซโลนาจะมีเพดานค่าเหนื่อย หรือจำนวนค่าเหนื่อยโดยรวมที่สามารถใช้อยู่ได้ที่ 175 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 7,875 ล้านบาทเท่านั้นในช่วงต้นฤดูกาลตามรายงานข่าวของมาก้าสื่อแดนกระทิงดุ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาเจอกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักจากประเด็นที่สั่งสมมานานตั้งแต่ยุคที่มีโจเซฟมาเรียบาโตเมลเป็นประธานสโมสร ซึ่งก็ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องหาทางแก้ไขแบบฉุกเฉินหลายทาง อย่างเช่นการขายหุ้นจากธุรกิจที่เป็นของสโมสรเป็นต้น ทั้งนี้นะครับนี่นับเป็นอีกครั้งที่บาร์เซโลนาโดนลีกสั่งลดเพดานค่าเหนื่อย เพราะตอนเริ่มต้นฤดูกาล 2023-2024 พวกเขาก็เคยโดนลดจำนวนเงินในส่วนนี้จาก 558 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 25,110 ล้านบาท เหลือเพียง 232 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 10,440 ล้านบาท หรือก็คือเป็นจำนวนเกือบ 50% ด้วยกัน การโดนลดเพดานค่าเหนื่อยเหลือ 175 ล้านปอนด์นะครับทำให้บอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาต้องเจอกับงานที่หนักอึ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเดิมทีขุมกำลังชุดปัจจุบันของพวกเขาก็มีค่าเหนื่อยโดยรวมเกือบ 342 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 15,390 ล้านบาทเข้าไปแล้ว แค่เสมอไม่เอา ชาบี้ เฮอร์นันเดสลั่น บาร์เซโลนาหวังบุกโค่นนาโปลี ชาบี เฮอร์นันเดสนะครับกุนซือบาร์เซโลนาประกาศชัด ทีมตนมองถึงชัยชนะอย่างเดียว ในการออกไปเยือนนาโปลีในวันพุธนี้ แต่แนวรุกของทีมอันซูล่าอันตรายสุดๆ ชาบี เฮอร์นันเดสนะครับเฮดโค้ชบาร์เซโลนาเผยว่าทีมของตนหวังถึงชัยชนะเท่านั้นสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรกที่บาร์เซโลนาออกไปเยือนนาโปลีในวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ เราจะคว้าชัยชนะในเกมวันพรุ่งนี้กุนซือชาวสเปนิชวัย 44 ปี กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม เมื่อวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ แค่เสมอ มันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ดีสำหรับบาร์ซ่า ผมถูกปลูกฝังมาแบบนั้น ถึงแม้เราจะรู้ดีว่าเรายังมีเกมที่ 2 ที่บ้านก็ตาม สำหรับผมแล้ว ผมว่าคู่นี้สูสีมาก ผมไม่คิดว่าการเล่นนอกบ้านก่อน จะเป็นข้อเสียอะไร คู่นี้ไม่มีใครเป็นต่อ คุณจำเป็นต้องพิสูจน์มันในสนาม มันสำคัญอย่างมาก ที่จะต้องเล่นเกมรับให้ดี เพราะมันยากมากที่จะหยุดยั้งผู้เล่นอย่างอควินชา วิกเตอร์ และมาเตโอ กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ